มากินสับปะรดหวานหวานจำๆด้วยกันนะคะ ไม่ต้องตำลายอะ ตำไม่ทัน มีลายเดี๋ยวคุยเรื่อยอยู่แล้ว หวานมากนะคะ จำเลยเลย สับปะรดหวานจำนะคะ หวานมากค่ะยายแมวปอกมาจากบ้านพี่สาวนะคะ แต่มาแจน้ำเกลือที่บ้าน พี่สาวก็เสริมซ่องลูกก็ยายแมวลูกหนึ่ง พี่สาวลูกหนึ่ง ก็ใหญ่ก้องพี่สาวก็ยายแมวปอกก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็ยายแมว สับปะรดหวานจำนะคะ หวานหวานมาก หวานตึงคะหวานตึงไทยเลย นี่ จำมากจำต้องลูกเลยนะคะ มาค่ะไก่กินสับปะรดด้วยอย่านัดนะคะ ปลอม